สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOWA Entertainment นะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงดูดวงกับปูค่ะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นชาวราศีสุดท้ายนะคะ ที่ปูจะอ่านนะคะ ก็คือว่าเป็นดวงในครึ่งปีหลังนั่นเองค่ะ ยังไงนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามให้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ สิ่งที่คุณได้แพลนเอาไว้นะคะ มันจะดีขึ้นนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวของคุณเองนะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความเจริญเติบโตหรือว่ามีความเจริญก้าวหน้าเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ คุณจะเจริญก้าวหน้าไปอย่างความมั่นคงอ่ะ มีความมั่นคงนะคะ อ่า คุณ คุณจะต้องให้ความสำคัญณตอนนี้นะคะ แล้วจงเชื่อ เออ และจงซื่อสัตย์นะคะ เขาบอกให้ ให้คุณซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็จงเปิดใจนะคะ รับความคิดเห็นใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญณตอนนี้นะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะคะ ในการเจริญเติบโตก้าวหน้าในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ให้คุณนะคะ อาจจะมี ตัวเลือกนะคะ ในเรื่องของด้านความรักนะคะ เข้ามานะคะ บางท่านเนี่ยจะเสน่ห์แรงนะคะ มี power ในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ ก็คือให้เลือกนั่นเองนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ มัน อาจจะมีรายจ่ายนะคะ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ย เซฟเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าควบคุมในเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยให้ดีๆนะคะ อะไรที่มันเป็นอดีตนะคะ คุณก็ปล่อยมันไปนะคะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันกำลังจะมาถึงนั่นเองค่ะ อันนี้ไพ่แนะนำไว้อย่างนี้นะคะ ให้คุณดีท็อกนะคะ หรือล้างมันออกไปให้หมดนะคะ อะไรที่มันไม่สำคัญกับตัวคุณนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ อันนี้ไพ่ออกมาสองใบเลยนะคะ แล้วก็ให้โฟกัสนะคะ ใน ใน ในเรื่องใหญ่ๆก็พอนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือว่าจุกจิกเนี่ยก็ปล่อยมันผ่านไปนะคะ อาจจะมีข่าวนะคะมาอาจจะมี ข้อความนะคะ หรือเมสเสจนะคะ ใหม่ๆนะคะ ที่ ที่เกิดมาจากโซเชียลนะคะ มันจะเป็นความสำคัญที่ สัมพันธ์นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์เนี่ยที่ดีมากๆนะคะ ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ทำงานหรือติดต่ออะไรนะคะ เกี่ยวกับเอ่อผ่านโซเชียลนะคะ หรือว่าจะได้รับข้อความผ่านโซเชียลนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันดีขึ้นมากๆนะคะ จากคุณจะประสบความสำเร็จในทางด้านโซเชียลนั่นเองค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ การที่คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ชีวิตคุณนะคะมีความสุขมากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปว่าอะไรที่มันจบไปแล้วก็คือจบไปนะคะ ก็คือเริ่มต้นใหม่นะคะ วันนี้ก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ บางท่านนะคะ การที่คุณอยู่เงียบๆนะคะ หรือว่ามีการพักผ่อนนะคะ พักเบรก ตัวเองนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยคิดอะไรใหม่ๆออกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็คือคำแนะนำนะคะ จากไพ่นะคะ แล้วก็สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการดูดวงนะคะ ก็คือการที่นำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ นำไปประยุกต์ใช้นั่นเองค่ะ อย่าไปถือนะคะ เอาเป็นชีวิตของคุณทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณแย่นั่นเองค่ะ อะไรที่มันแย่คุณก็ปรับนะคะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วคุณก็ปรับให้มันดีขึ้นนั่นเองค่ะ ขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยค่ะ การเงินนะคะอาจจะ มีความสนุกสนานนะคะ ในการใช้ชีวิตแบบสำเพลนะคะ แบบเพื่อนๆนะคะ เหมือนกับแบบอาจจะติดเพื่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือว่าอาจจะติดเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเงินของคุณเนี่ยอาจจะสูญเสียไปได้นะคะ กับการสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ แต่ว่าคุณก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ ก็ ไม่รู้นะว่ามันจะมีหรือไม่มี แต่ว่าเขาบอกแล้วว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะนิดนึง แต่ว่าคุณก็จะมีความสุขกับการใช้เงินนั่นเองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีนะคะ แต่ มีความสุขไว้ก่อนนะคะ สรุปเลยนะคะ สรุปเลยก็คือ การเงินเนี่ยคุณก็จะได้รับกลับมานะคะ คุณจะรู้นะว่า อะไรเนี่ยคุณจะต้อง save นะคะ คุณจะต้อง save เงินนะคะ ก็คือ หรือว่ากำลังเริ่มมีเงินนั่นเองนะคะ แต่คุณก็มีรายจ่ายนะคะ แล้วก็สนุกกับมันนะคะ แต่คุณก็มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ได้ที่มันมีความสุขแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ